จังหวัดมุกดาหาร กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี บรรณาการสกัดจับขบวนการค้าไม้พะยูงข้ามชาติ มุกดาหารกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีร่วมหน่วยงานความมั่นคงนำกำลังสกัดจับยึดไม้พะยูงจากขบวนการค้าไม้พะยูงข้ามชาติกำลังลำเลียงไม้พะยูง14ท่อนขนาดใหญ่ลงเรือเตรียมข้ามโขงส่งขายประเทศเพื่อนบ้านเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่ามีกลุ่มกระบวนการค้าไม้พะยูงข้ามชาติกำลังลำเลียงไม้พะยูงโดยใช้รถเข็นขนลงท่าน้ำขึ้นเรือเตรียมลักลอบขนออกนอกราชอาณาจักรขนข้ามโขงส่งขายประเทศเพื่อนบ้านอยู่บริเวณริมแม่น้ำโขงบ้านบางทรายน้อยหมู่ที่ 1 ตำบลบางทรายน้อยอำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารจึงประสานชุดปฏิบัติการข่าวสำนักการข่าวกอรมนกองร้อยทหารพรานที่2105และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำกำลังร่วมตรวจสอบบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงจุดที่ได้รับแจ้งพบกลุ่มชายฉกรรจ์กำลังรับจ้างขนไม้พะยูงลงเรือประมาณ 8-10 คนกำลังขนไม้พะยูงลงจากล้อรถเข็นลงเรือเห็นเจ้าหน้าที่ได้แสดงตัวเข้าทำการจับกุมกลุ่มชายฉกรรจ์ได้ทำการวิ่งหลบหนีอาศัยความมืดและชำนาญในพื้นที่หลบหนีไปได้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบไม้พะยูงขนาดใหญ่จำนวน14ท่อนเหลี่ยมสภาพใหม่เจ้าหน้าที่ทำการตรวจยึดของกลางไว้ทั้งหมดหากไม้ทั้งหมดเล็ดลอดข้ามโขงไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้านได้ก็จะมีมูลค่ากว่า3ล้านบาทเจ้าหน้าที่ทำการตรวจยึดของกลางไม้ทั้งหมดและเรือเหล็กพร้อมเครื่องยนต์จำนวน1ลำก่อนประสานเจ้าหน้าที่ป่าไม้บ้านคำป่าหลายตำบลคำป่าหลายเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนิรันดร์ชัยชุติการข่าวภาพจังหวัดมุกดาหารภูวนัทแสงงาม PP News Thailand รายงาน